เจ้าหน้าที่รถนอเขต มูลนิธิร่วมกตัญญู และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู สนับสนุนหีบบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ พร้อมเคลื่อนย้ายร่างผู้อุทิศร่างกาย เพื่อการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ใหญ่ จากห้องปฏิบัติการ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ จังหวัดสมุทรปราการ ไปยังวัดต่างๆ เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา จำนวน หกสิบเจ็ด ร่าง ได้แก่ วัดบางพลีใหญ่ใน หนึ่ง ร่าง วัดมงคลโคธาวาส จำนวน เก้า ร่าง วัดราชบูรณะ จำนวน สิบ ร่าง วัดลาดหวาย จำนวน สิบห้า ร่าง และวัดบางพลีใหญ่กลาง จำนวน สามสิบสอง ร่าง โดยได้รับความเมตตาจากพระวชิรคณาธร ท่านเจ้าคุณแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ประกอบพิธีประชุมเพลิงร่างผู้อุทิศร่างกาย เพื่อการศึกษา อาจารย์ใหญ่ จำนวนหนึ่งร่าง โดยมีอาจารย์อธินันท์ พรหมมาโฮม อาจารย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และเจ้าหน้าที่ตัวแทนนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ จังหวัดสมุทรปราการ นายชโอดรุ่งเรือง ที่ปรึกษานายกอบจสมุทรปราการ คณะไวยาวัจ